สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เข้าครัวกับปุ๊กก่อนอื่นเพื่อนๆที่รับชมอยู่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำเกี๊ยวหมูน้ำซุปปลาหมึกกันค่ะ อันดับแรกนะคะ ต้มน้ำค่ะ ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะคะ ใส่หัวไชเท้าลงไป ตามด้วยปลาหมึกแห้งค่ะ ปลาหมึกแห้งของเราจะหั่นเป็นท่อนๆเป็นแว่นนะคะ ใส่ลงไป ตามด้วยกุ้งแห้งค่ะ น้ำซุปของเราจะหอมกลิ่นปลาหมึกแล้วก็กลิ่นกุ้งแห้งนะคะ จะมีความนัว ปรุงรสด้วยเกลือ น้ำตาลทราย แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ น้ำซุปเรามีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวมันจะกลมกล่อมไปในตัวเองนะคะ ชิมรสชาติได้นะ ว่าชอบแบบไหนอะไรยังไงก็ปรุงตามใจชอบเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะต้มน้ำซุปตุ๋นน้ำซุปไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนปล่อยไปเลยค่ะ เราจะไปทำตัวเกี๊ยวกันค่ะ ทิ้งมันไปเลยนะน้ำซุปมาทำเกี๊ยวกัน ตัวเกี๊ยวนะคะ ปุ๊กจะใช้เป็นหมูเด้งค่ะ หรือหมูบะช่อนั่นเองนะคะ ตามด้วยเนื้อหมูสับค่ะ แล้วก็ผักสามสี ปรุงรสด้วยซอสปรุงรส น้ำมันหอย เพิ่มความหอมด้วยน้ำมันงา น้ำตาลทราย พริกไทยค่ะ แค่นี้นะคะ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะหลังจากคลุกเคล้าให้เข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนี้เราก็จะไปห่อเกี๊ยวกันค่ะ ห่อเกี๊ยวก็ไม่ยากเลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรให้มันวุ่นวายค่ะ ตักหมูใส่เกี๊ยว ขยำขยำปั้นให้มันเป็นก้อนๆ แค่นั้นก็พอแล้วค่ะ เมนูนี้นะคะ เป็นเมนูโปรดของน้องข้าวหอมค่ะ น้องข้าวหอมบอกอยากกินเกี๊ยว แม่ทำให้หน่อย ก็เลยจัดเข้าครัวนะคะ แต่มีข้อแม้ว่าน้องข้าวหอมต้องมาช่วยทำด้วยนะ นี่ค่ะ เกาะชายกระโปรงแล้วค่ะ ดึงใหญ่เลยอยากทำแล้ว เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแบ่งให้น้องข้าวหอมทำกันด้วยนะคะ เมนูนี้นะคะ ทำทานในบ้านเนาะ เรียกเด็กๆมาช่วยกันทำได้ เป็นกิจกรรมในบ้านด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ เสียงเจี๊ยวจ้าวบางครั้งที่คลิปปุ๊กจะไม่มีเสียง เพราะว่าเนี่ยค่ะ เสียงดังไม่สามารถที่จะใช้เสียงธรรมชาติได้เลย หลังจากห่อเกี๊ยวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาต้มน้ำกันค่ะ เพื่อที่จะลวกเกี๊ยวนะคะ พอรอให้น้ำร้อนนะคะ ก็ใส่เกี๊ยวลงไปเลยค่ะ มีมือน้อยๆมาแอบยุ่งด้วยนะคะ พอใส่เกี๊ยวลงไปนะคะ เราก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะ ปล่อยให้เกี๊ยวเขาสุกไปเรื่อยค่ะ ดูยังไงว่าเกี๊ยวสุกนะคะ ดูไม่ยากเลยค่ะ ปล่อยเขาต้มไปเรื่อยๆ เกี๊ยวจะสุกเมื่อตอนที่เขาลอยตัวค่ะ ถ้าเกิดเกี๊ยวลอยตัวแบบนี้นะคะ แสดงว่าหมูข้างในสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราตักขึ้นมาได้เลยค่ะหลังจากตักเกี๊ยวขึ้นมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามีวิธีป้องกันไม่ให้เกี๊ยวติดกันนะคะ ง่ายๆค่ะ ใส่น้ำมันค่ะ จะเป็นน้ำมันพืชธรรมดาหรือว่าจะเป็นน้ำมันกระเทียมเจียวก็ได้นะคะ พอใส่น้ำมันลงไปแล้ว คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แค่นี้นะคะ เกี๊ยวของเราก็จะไม่ติดกัน ทำเช้าทิ้งยันเย็น เกี๊ยวก็ไม่ติดกันค่ะ หลังจากทำเกี๊ยวเสร็จเรากลับไปดูน้ำซุปกันนะคะ ตอนนี้น้ำซุปนะคะ หัวไชเท้าทุกอย่างได้ที่เรียบร้อยแล้วค่ะ รสชาติก็ได้อย่างที่เราต้องการนะคะ เราก็จะใส่กวางตุ้งลงไปค่ะ ต้มไม่ต้องนานนะคะ เพราะว่าผักกวางตุ้งของเราจะสุกง่ายนะคะ แค่นี้ก็ปล่อยเขาเดือดแป๊บหนึ่งเราก็ดับแก๊สได้เลยค่ะ เราก็จะได้น้ำซุปปลาหมึกที่จะมีรสชาติกลมกล่อมหอมนัวนะคะ ง่ายๆไม่ยากเลยค่ะ หลังจากนี้เราก็จะไปจัดใส่จานกันนะคะ นี่เห็นไหมคะ เกี๊ยวเราจะหยิบง่ายเลย เกี๊ยวจะไม่ติดกันนะคะ ใครอยากทานบะหมี่นะคะ ก็สามารถลวกบะหมี่ไว้ได้นะคะ บะหมี่ลวกแล้วก็คลุกน้ำมันเหมือนที่ทำกับเกี๊ยวอะค่ะ แค่นี้ก็ ทำให้เรียบร้อย ใครจะมาทานตักตอนไหนก็ได้ง่ายๆสบายๆเลยค่ะ เพราะที่บ้านปุ๊กจะทำเป็นหม้ออย่างนี้ ใครหิวเมื่อไหร่ก็มาตักเอาค่ะ เพราะบางครั้งเราไม่ได้กินพร้อมกันเนาะ แต่เตรียมเอาไว้ให้เรียบร้อยละ เสร็จแล้วเราก็จะมาโรยต้นหอมผักชีตามด้วยกระเทียมเจียวค่ะ แค่นี้เราก็จะได้เกี๊ยวน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะแอบทอดเกี๊ยวกรอบไว้หน่อยนะ กินคู่กันมันจะอร่อยมากๆเลยค่ะ ส่วนชามนี้นะคะ ของเจ้าตัวเล็กค่ะ น้องข้าวหอม อยากกินเส้นด้วย เราก็ลวกเส้นให้นะคะ ตามต่อด้วยเกี๊ยวค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูที่ทำทานที่บ้าน ทำทานในครอบครัว หรือจะเป็นมื้อว่างกินเล่นก็ได้นะคะ แต่บ้านเราไม่กินเล่นเนาะ กินจริงจังเลยล่ะ สำหรับใครที่ชมคลิปนี้อยู่แล้วชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ